อ่าขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชูผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะ
ร้านนี้ลงไง
เมื่อนี้ก็อยู่ร้านไก่ย่างพี่น้องฝนกระตกดีดีเด้อพี่น้องเด้อขอ
เจ๊เพียน
เอาไปในเด้อ
เจ๊เพน เออ
เจ๊เพ่นบ่
เราสวนกวางก่อน
จานเดะเจ๊เพ่นว่าสั่นฝนกระตกพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นำในเด้อเมื่อนี้ตามสายพญานาค
อาจารย์วิษณุออกคลิปวะ
ตามเจ๊เพนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ทางช่องในเด้อค่ะ
โอ้ย
มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคี ตามสายพญานาคฟันแม่น บอกเลขกับแม่นพี่น้อง เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เนาะค่ะ ชอบจังตามเนาะค่ะเนาะฝนกะกำลังตกพี่น้อง
ไปบอกไปจากก็เจ๊พินครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ
อ่าเพิ่นขายตำบักฮวงเนาะเพิ่นฝันแม่นบ่อาจารย์เนี่ย
ฟันแม่นเนี่ย
ฝันแม่นค่ะพี่น้องเทิงตำบักฮุงค่ะ
มันก็มาหลบอยู่เชิง
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่
ค่ะ
นะเพนครับ
ะ
พ่อแม่พี่น้องหวัดดีเด้อค่ะ
โอ้ยฝนตกแรงนะครับ
ฝน
โอ
เนาะ
ตกแห้งจ้า
ย
เสียงอาจจะเสียงอาจจะพรอกแกกขึ้นหน่อยพี่น้อง
เปียกออดยอด
อ่า
เพราะว่าฝนตก
สิมีเสียงแทรกจักหน่อยค่ะฝนมันตกเนาะ
ครับ
ฝนดีมาวัดปู่ฝนดีดีซุ่มเย็นมาวัดปู่
เออ ขายหยังค่ะเมื่อนี้ขายหยัง
จ้า มื้อนี้ขายไก่ย่างส้มตำตำป่าตำหอยตำทะเลนี่ล่ะค่ะตำซั่วตำมั่วนี่ล่ะจ้า
ปาด มาเด้อพี่น้องตามหอย
มาเด้อพี่น้อง
อยู่ขายอยู่ไสครับเพื่อน
ขายอยู่หน้าวัดหน้าวัดดอนตาล
วัดป่าดงหนองตาล
วัดป่าดงหนองตาลค่ะ ประมาณจักร้อยเมตรนี่ล่ะก่อนก่อนสิถึงประตูค่ะ
โอ
เออ
ประตูเข้าค่ะ
้
ปากทางเลยเนาะ
ปากทางเลยค่ะ
ชื่อร้านชื่อร้านชื่ออะไรครับ
เจ๊พินไก่ย่างเจ้าเก่าค่ะ
เจ๊พินโอ้เจ๊พินไก่ย่างนะครับ
ค่ะเจ๊พินไก่ย่างเขาสวนกวางเจ้าเก่าค่ะ
ไอ้อย่างเขาซึกหวังเลย
โอ
โอ้ได้
้
ค่ะ
ผู้ใดหิวเขา
แซ่บแบบพี่น้อง
ผู้ใดหิวเขา
ผู้ใดหิวข้าวก็แวะมาก่อนเด้อจ้าจังเข้าไปกราบสักการะปู่
ค่ะ
จ้ากินอิ่มๆจังย่างเข้าไปกราบสักการะปู่เนาะจ้าจังสิบ่เมื่อย
ค่ะ
มาอยู่นี่เจอเหตุการณ์ประหลาดอยู่นะน้องเลย
เจออยู่จ้ามามามื้อแรกค่ะ เจอ เจอเลย
เออ เฮ้ย
เจอ เจองูใหญ่ไหมค่ะ ขวางถนนอยู่เนี่ย
อีหยา
อ๋อ
ฉันก็ว่าแม่นนั่นขอนไม้เนาะ
เออเออ
ก็เลยแฟนก็ว่างูใหญ่งูใหญ่ว่าซั่นงูใหญ่อยู่ไสขอนไม้ฉันก็เลยว่าจังซี่เนาะ
เออ
ขวางสุดถนนเลยก็ยกคอขึ้นมาก็ตัวใหญ่ประมาณละ
เออ
ยกแบบใดจ้ะยกให้เบิ่งอีกนะ
มานี่ ก็ ยกขึ้นนั่นล่ะค่ะ
โอ้ ยกแบบนี้เลย
ยกขึ้นแม่นค่ะ ยกขึ้นมาเบิงนี่ละมาเบิงร้านหรือมาเบิง
อืม
พี่น้องนี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะมื้อนั้นปู่เพิ่นก็เอาแมคโครมาเกตเนาะค่ะ มาเกตให้แม่ค้าอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าตอนมาใหม่ๆน่ะมันลมลุยน้ำลุยตุ่มขายของเพียงหัวเข่านี่ปานดำหน้าแล้วน่ะเนาะ
เออ
บัดนี้มื้อนั้นปู่เพิ่นก็เลยเอาแมคโครมาเกตออก ค่ำพอซุ่มลาวนี่ล่ะเขาเจ้าก็เมือเบิดแล้ว
เออเออ
เจ้าของก็เก็บร้านแม่ค้าก็เลยเก็บร้าน พอดีแฟนงวกไปก็เห็นงูใหญ่งูใหญ่ว่าซั่น
อืม
แฟนว่ามันอยู่ไสว่าซั่นขอนไม้ว่าซั่นเจ้าของว่าเนาะบ่แม่นเจ้าของงวกไปก็เลยยกขึ้นจั่งซี้ล่ะ
ไอ้ยา
ยกขึ้นมาเบิ่งยกขึ้น ยกหน้ายกหลัง ยกหลัง ยกหน้าแล้วก็หมอบลง โอ้ยสาธุเด้อผู้หากได้วางสี่เนาะมาเพิงพระอาศัยปู่ให้ลูกหลานขายของดีๆเด้อเจ้าค่ะก็เลยว่าหมอบลง
เออ
เรื่อยมาอีกซองเบิ่งอีกเที่ยที่สองก็เลยไปเลยบัดค่ะบ่เห็นเลยหายไปเลย
เออ เออ
จ้า
เจอเจอ
คือ จากเหตุการณ์จริงที่พ่อเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้เรื่องจริงพ่องูใหญ่
จ้า เรื่องจริงพ่องูใหญ่ค่ะ อาทิตย์ก่อนนี่ล่ะค่ะ
โอ้
อาทิตย์ก่อนนี่ล่ะ
นาวัดดงหนองตาลเลย
แม่นค่ะหน้าวัดดงหนองตาลเลยค่ะ
พุ่มพุ่มรักษาได้อยู่พุ่มรักษา
ค่ะ จ้าเจ้าปู่เจ้าย่าเพิ่นมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานนั่นล่ะ
เออ
ค่ะ
วันนี้ได้ยินว่า ฝันฝันเกี่ยวกับตัวเลข
ฝันค่ะบัดนี้ก็เลยกลับเมือนอนเนาะก็เลยฝัน ฝันว่าเพิ่นน่ะ เอานกไปให้สี่ตัว
นก
เจ้าค่ะแม่นนกน่ะบักงามเลยได้นกน่ะจักนกจักแม่นนกอิหยังดอกบักงามเลยโตงามบัดนี้เลยเลยหอบเอาน่ะหอบเอาถึงสี่โตนั่นล่ะเจ้าของก็เลยย่างไปอีก
อืม
ไปเห็นงูน่ะ พันกันบัดนี้ งูงูพันกันเตียวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเห็นงูพันกันกำลังเพิ่นกำลังสิพันกันแหมค่ะเพิ่นฮักกันรู้สึกว่าเพิ่นฮักกันหลาย
เออเออ
งูคู่นี่น่ะนะ
เออ
บัดนี้เจ้าของก็เลยย่างถีบไป ไปเห็นหมูป่าอีกสองตัว
หมูป่า
ก็ฮักกันอีกบัดนี้จ้าก็ย่างเข้าไปเพิ่นนั่นล่ะหมองเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เออ เออเออ
นี่ล่ะค่ะ แก้ตีความฝันก็แก้เอาโลดเนาะผู้ใด
มีแต่เป็นครูใครครูมันเด็
ตีเป็น แม่นค่ะ เป็นคู่ไผคู่มันเลย
อืม
นกก็สี่ตัวงูก็เกี่ยวกันสองตัว
อืม
ค่ะ แล้วก็หมูป่านั่นผัวกับเมียอีกสองตัวค่ะ
นกนกนี่กันนึ่งนี่แหละเนี่ยเนาะ
จักเด้อตีเอาโลดจ้าก็ตีบ่เป็นเนาะเพิ่นว่าให้เป็นโตบ่ได้ดอกคันสุสิเอาสุก็เอาจั่งซี้ล่ะพ่อสิให้จั่งซี้ว่าซั่นเพิ่นว่าหั้นน่ะให้เขาไปตีเอา
อืม
ให้มนุษย์มันตีเอาว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะจ้าก่อนสิมานี่ก็บอกน้องสาวให้สุตีเอาเด้อว่าซั่นปู่เพิ่นกับย่าเพิ่นมาบอกว่าให้ตีเอาว่าซั่นเพิ่นว่า
เอตีเป็นตัวใดจ้าปะนะ
บ่ทันได้ตีบ่ทันได้ว่าอิหยังอยู่ มันก็แบบเพิ่นให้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 ซื้อแหมให้ให้ผู้อื่นเพิ่นซื้อเพิ่นตีเอาจั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
นกก็จักตัวก็ค่ะ
สี่ค่ะ
นกสี่ตัว
แม่นนกสี่ตัว
งูเกี่ยวกันจักตัว
งูสองตัวเกี่ยวกัน พันกันฮักกันหลายเดะงูน่ะ
งูหักกันหลาย
ฮักกันหลาย
ก็สิบ่เจ็ดสองบ่
ฮักกันหลายแล้วก็
เออ
เจ็ดสองอืม
เจ้าของก็เลย ย่างไปอีกเนาะย่างไปอีกว่าซั่นว่า หมูป่าแคะน่ะ หมูป่าแคะนั่นฮักกันคือกันย่างเข้าไปหม้องโพรงเพิ่นอยู่นั่นล่ะ นี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
งูก็เจ็ดสองไปแล้วเนาะ
เจ็ดสองมีแล้วเนาะเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเนาะงูสองโตวเจ็ดเจ็ดน้ำแน่จานแดง
จักสิตัวใดแล้วตีเอาโลด
นกกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองบอก
นกสี่ตัวเดะ
หนึ่งสี่
จ้ะ
หมูปลาจะโต
หมูป่าสองตัวค่ะผัวกับเมียเพิ่นหั้นล่ะที่เป็นคู่แหม
เป็นสี่สองใส่เจ็ดเจ็ดน้ำแน่
ครับ
เจ็ดเจ็ดน้ำแน่
ค่ะ
เลขเบิ้ลหมูป่าแต่สิบ่แปดแปดบ่หมู
แต่คิดว่าสิมีสี่จักสิสี่หยังเพราะว่านกก็เป็น้สี่
โอ
อืม
เนาะ
สิบสี่
จั่งใดก็ต้องมีสี่อย่าถิ้มสี่เด้อ
สิบสี่บ่
เออ
บ่รู้ว่า แต่ว่าเพิ่นว่าให้ให้สี่ให้มีสี่อย่าถิ้มสี่ไปจั่งซี้ล่ะคือ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ใบ้ๆมาจั่งซี้นั่นแหม
อืมอืม
อืม
แต่ว่าเราก็ฝันแล้วก็ตีเอาเนาะ
อืม
อืม
ผู้ใดมีโชคก็ได้เท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น
จ้าเพิ่นบ่ให้เป็นโต
อืม
ค่ะ
พี่น้องก็ตีซอยกันแล้วเนาะบัดนี้
แม่นพี่น้องป้องปายก็ตีช่วยกัน คือธรรมดานี่สิบ่ฝันเดะ
ค่ะ
เออ
มานอนมานำพ่อพ่อเลาถามพ่อกับแม่ว่าฝันดีบ่บ่อีนางบ่ฝันเลยพ่อบัดกลับเมือบ้านไปฝัน
เออ
จ้าฝัน ฝันก็สะเดิดตื่นขึ้นพอดีนั่นล่ะ
อ
ค่ะฝันืก่อนสิแจ้งฝันเป็นโตเป็นตน
ม
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
หมูนี่ที่หมูเขาจะตีได้เลยหมู
หมูสองตัว
หมู
หมูสี่สองบ่หมูมันมีสี่ขา
แล้วทีนี้เนี่ยกับสี่สี่หนึ่งสี่สองไปก่อนเนาะ
เออสี่สองแล้วก็เพิ่นว่าให้ติดสี่
วิ่งสี่
อืมมีเจ็ดสองหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองพี่น้องเยอะที่ทีมงานตีออกมา
เอาให้แม่แล้วยกแม่บัดนี้ยกให้ลูกเบิ่งแม่บาดนี้
ส่วนตัวเลขที่แม่ชอบในใจคือชอบตัวไหนครับแม่ครับ
เอ่อ มันก็บอกกันบ่ได้เนาะ
แบบส่วนตัวเราเฉยๆเนี่ยครับผม
เอาเอามือข้างนี้ออกให้เออ
เอ่อ
พอดีเออ
นี่เนาะ นี่เด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดมีโชค มีดวงก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ เด้อซื้อ อย่าซื้อหลาย
เป็นแนวทางเนาะ
หันหันมาดูนะครับ
จ้าเป็นแนวทางให้เนาะค่ะเนาะค่ะ
เออ
ปู่เพิ่นเป็นแนวทางให้กับย่าเพื่อผู้ใดมีโชคมีดวงก็ซื้อเอาเด้อจ้า
เลขเลขชอบส่วนตัวตัวใดก่อน
แบบ
มักตัวใดระหว่างสี่ตัวนี้
ส่วนส่วนตัวเราเฉยๆครับผม
ส่วนตัวเหรอ
ครับ
ส่วนตัวแต่ว่าเลขรถน่ะ มัน042เลขรถเจ้าของค่ะ
นั่นแม่นี่ลีพี่น้องสี่สอง
เลขรถเจ้าของ042แต่ว่าก็บ่แม่นว่าคือเน้นบอกเลขเนาะค่ะ คือเป็นแนวทางให้
อ่า แม่นแม่น
พ่อแม่พี่น้องก็ซื้อก็พอได้ฟังพอได้ลุ้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้าพอได้ลุ้นกันไป
เอาลงไปน้ำแม่จาน
ค่ะ
จานแด่ลงศูนย์สี่สอง
ฮะ
ศูนย์สี่สองนะครับ
ไว้น้ำแม่ เอาให้แม่เขียนไว้ให้น้ำแม่ปากกาแล้วเขียนน้ำ
ค่ะ
โอ้อาจจะเขียนให้เขียนให้
แม่ อ่าสามตัวศูนย์สี่สองเอาเขียนให้เราแน่นอน เขียนทั้งใต้ศูนย์สี่สอง
เพิ่มมาคือศูนย์สี่สองนะครับผม
ก็เป็นเลขรถค่ะ อันตัวนี้
โอ
เลขแม่นางดำเลขรถ
้
เอาเออยกกันไงนั่นล่ะเจ้าแมนเออหันหน้ามาแล้วสิน้ำเออ นี่พี่น้องเอฟที่ทุกท่านครับ
อ่า ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้อง
แนวทางวันนี้เจ็ดสองหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองและเลขทะเบียนรถครับพี่น้องศูนย์สี่สองมาตรงกันความฝันกับเลขทะเบียนรถตรงกันเลยเนาะ
ค่ะแนวทางงวดนี้ ค่ะ
หันมาทางนี้หน่อยครับผม
หันมาแล้วพี่เนาะเออหันไป
จ้ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ชอบจังตามบ่มากกะพาน พี่น้องสิตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อมื้อนี้ขอเอาไปได้หลายสิมีเสียงฝนแทรก
ค่ะ
แม่นที่แม่เด็กก็ได้ห้องแข้งฝนนะพี่น้อง
อ่า คุณแม่เพิ่นสายอันพญานาคเพิ่นได้มากับฝนพี่น้องมื้อนี้อ้าว
ค่ะค่ะซุ่มเย็นจ้าซุ่มเย็น
คลิปนี้ซุ่มเย็นเนาะ
ค่ะคลิปนี้ซุ่มเย็นจ้าเจพินจ้า
เจเพ่นเนาะ เจพินบ่
เจพินไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
เจพินไก่ย่าง
เจปิน
เขาสวนกวางค่ะ
เขาสวนกวางอ้าวมันหมาเด้อค่ะคลิปนี้
จ้า มันหมานสุคนเด้อค่ะ